มาแล้วจ้า มาดามตามมาแซวแบบสับแบบใหม่แบบยั่วแบบเผ็ดแบบร้อนแบบจึ้งที่เรียกได้ว่ามาดามเนี่ยไปเอาความฮาของเหล่าคนวงการบันเทิงมาเสิร์ฟให้เหล่าบรรดาลูกเพจของมาดามทั้งหลายได้รับชมแบบ feel ตัวแม่ไม่ต้องไปหาข้อมูลกันเองเลยจ้า มาเลยอย่ารอช้าเพิ่งจะผ่านพ้นวันแห่งความรักไปหมาดๆแต่ความรักความหวานของคนวงการบันเทิงก็ยังมีมาให้มาดามตามมาแซวไม่ขาดหายมาดามตามมาแซวที่คนแรกอย่างคุณแม่สาวสุดสวยอย่างเจนนี่เทียนโพสุวรรณที่ล่าสุดชีได้พาลูกออกทริปเที่ยวไกลบินไปถึงอเมริกาเลยเด้อแต่ความเหนื่อยของคนเป็นแม่ที่ไม่มีพี่เลี้ยงก็คือเหนื่อยคูณ2ไปเลยเห็นแบบนี้นักข่าวเลยแซวถามถึงลูกคนที่2เนี่ยว่าจะมีแผนบ้างไหม
พักก่อนพักก่อน ใช่ค่ะ ยังอ่ะ ง่วงเลยพูดแล้วง่วงเลย <laughs> ไม่ มันเหนื่อย มันเหนื่อยจริง
พักก่อนเด้อคุณแม่บอกมาดามเนี่ยเข้าใจดีเลยถึงแม้ว่ามาดามจะไม่เคยมีลูกก็ตามสู้ๆนะคะคุณแม่ทุกคนมาต่อกันที่หนุ่มสุด in love แห่งปีไม่สิแห่งทศวรรษเลยนั่นก็คือพระเอกชื่อดังอย่างบอยปกรณ์ที่ตอนนี้นั้นทุกอย่างกลายเป็นสีชมพูไปหมดแล้วทางพี่ๆนักข่าวเนี่ยอดใจไม่ไหวเลยต้องแซวกันหน่อย
ปกติปกติ ปกติปกติปกติครับ
จริงไหมพี่บอยที่เขาบอกว่าคนมีความรักมักจะดูเด็กลงไป
ไปผมก็อายุเท่าเดิม
โอ้โหอายุลดไปเป็น10 ปีเลยนะหนุ่มบอยเห็นแบบนี้แล้วก็ เหมือนเด็ก2 ขวบแล้วมั้งเด็กไม่ไหวแล้วจ้า ต่อกันรัวๆที่หนุ่มบอยต่อเลยจ้าเมื่อนักข่าวพูดแทนถึงสาวแพรวาที่ได้แซวหนุ่มบอยก่อนหน้านี้ว่าลุงแห้งมานานช่วงนี้ดูกระชุ่มกระชวยสดใสมีความสุขได้ยินแบบนี้หนุ่มบอยสวนทันทีเลยว่า
บอกแพรวาว่าไปดูลุงข้างๆตัวเองก่อน
โถโถโถครอบครัวนี้แล้วก็แซวกันตลกตลอดเลยเห็นแล้วมาดามอยากเป็นคนในครอบครัวเพื่อที่จะไปแซวกันบ้างปิดท้ายกันที่ดีเจเอกกี้ที่ตอนนี้ผันตัวมาเปิดค่ายปั้นนักแสดงอย่างเต็มตัวเพิ่มความปังปุริเย่สุดๆให้กับวงการบันเทิงของเราปังขนาดนี้เลิศขนาดนี้แบบนี้เรียกนายแม่ได้หรือยังคะพี่เอกกี้
ในแม่ไหมอ่ะเออ ในแม่แหละเออเพราะว่าก็ตัวเองก็เหมือนเป็นแม่แล้วก็มีรู้จุ๋ยคนหนึ่งเป็นพ่อ แต่ไม่ได้เป็นอะไรกันนะฮะ
รีบออกตัวก่อนเลยนะเดี๋ยวไม่งั้นคนจะเอาไปแซวไกลกว่านี้ใช่ไหมคุณนายแม่ เป็นยังไงกันบ้างล่ะเหล่าลูกเพจของมาดามทั้งหลายคนในวงการบันเทิงเนี่ยมักจะปล่อยโป๊ะความฮากลางวงสัมภาษณ์กันตลอดเลยเนาะว่าแม่ EP หน้ามาดามจะตามไปแซวใครที่ไหนอะไรยังไงจะไปหาตรงไหนรอติดตามเลยจ้าอย่าให้พลาดล่ะ